Let the darkness take control.
โอเคทุกคนหลังจากที่ผมสุ่มได้เอลซ่ามานะครับผมก็ได้พูดไว้ในคลิปที่แล้วแล้วนะว่าผมจะปั้น max นะครับผมก็จัดเลยก็คือสุ่มได้เอลซ่ามาสดๆร้อนๆเพิ่มระดับเลยครับผมเพิ่มระดับเลยไม่ลีลาไม่รีรอไม่รออะไรแล้วยัดเข้าไปยัดเข้าไป อ่ะใครที่ตามมาจากคลิปที่แล้วนะครับผมช่วยคอมเมนต์ด้วยนะใครที่ตามมาจากคลิปที่แล้วนะครับช่วยคอมเมนต์ด้วยตอนนี้ยังไม่ได้เปิดคลิปเลยเปิดคลิปก่อนดีกว่ากราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเต้ NTP Channel นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาทำการปั้นเอลซ่า max นั่นเอง max ตั้งแต่วันแรกที่มา มาเปิดคลิปเสร็จเรียบร้อยละปั้นต่อดีกว่าอุ้ยเอาตัวพวกเมื่อกี้ดีกว่าล่าสุดเนี่ยพวกบาซอรัสเนี่ยยัดเข้าไป ยัดเข้าไปโอเค วิ่ง สลับร่างได้ไหมโอเคสลับร่างได้พอดีเลย อ่ะใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วนะครับผมได้พูดอธิบายความสามารถของ Ranger แต่ละตัวไว้แล้วนะก็ไปดูกันได้นะครับผมย้อนไปดูกันได้นะโอเคปั้น max กันเลยดีกว่า Ranger ชนิดเดียวกันยัดเข้าไป บอกเลย แบ็คแบบรวดเร็วมาปุ๊บได้ปุ๊บปั้นปั๊บ ได้เอลซ่ามาปุ๊บปั้น max ปั๊บเลย ตัวนี้ไม่ต้องคิดอะไรนะเพราะมันโหดนะครับผมมันมีความสามารถนะอ่ะเดี๋ยวผมอธิบายความสามารถอีกรอบหนึ่งนะก่อนที่จะเอาไปลง PVP นะ เดี๋ยวรอปั้นเสร็จก่อนนะเดี๋ยวผมจะอธิบายความสามารถของมันนะเผื่อใครที่แบบไม่ได้ดูคลิปที่แล้วนะครับผมก็อธิบายคลิปนี้เสริมไปอีกนิดนึงก็แล้วกันนะ เผื่อใครเข้ามาดูคลิปแรกไง อ่ะ5ตัวสุดท้ายครับผม จบไปที่เรียบร้อยมา วิ่งยังไม่ max ยังไม่ max โอ้โหกบเหลือ3ตัวอ่ะยัดเข้าไป จะดูยาเข้าไปไหมไม่เอาไม่เอาเสียดายแต่ผมมี max แล้วไงอ่ะซีแคปยัดเข้าไปครับผม เดี๋ยวใส่เกียร์อะไรพร้อมกันเลยดีกว่า เมอรี่เข้าไปไกลๆเลยเมอรี่เนี่ย ยัดเข้าไปบาร์เค้กยัดเข้าไปเชอรี่ยกหินเก็บไว้เล่นได้อ่ะเวนดี้นี่อ๋อตัวแจกฟรี อ่ะเจม เอาตัวอะไรอีก อ่ะเจมเอาบ๊อบเข้าไปเอาบราวน์เข้าอีกตัวมูนไปเจลลี่ไป ยัดไปให้หมด ยังมีอยู่เนี่ยเจมกับบาวเนี่ยอ่ะสมชายไปเลย ตอนนี้ก็เลเวล225แล้วนะครับผมอ่ะบาซอรัสบาซอรัสเก็บไว้เผื่อได้ใช้มูนักข่าวอ่ะเดียวนาดยัดไป หันอ่ะยัดไป โอเค231จะแม็กแล้วทุกคนจะแม็กแล้วอ่ะเมอรี่อ่ะแดนไอแดนไปเลย ตัวอะไรอีกดี อ่ะโอเคเดียวนาด เดียวนาดอีพีแล้ว อ่ะ โอเค237แล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อ่ะบ๊อบเข้าไปเชลลี่เข้าไปนักข่าวเข้าไปอีกตัวโอเค max เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอเค สลับร่างครับผมมาถึงปุ๊บสลับร่างได้เลย สวยพี่สวย สลับร่างครับผม ไม่ต้องคิดอะไรเลย สลับร่างทันทีนะครับผม เปลี่ยนร่างนี่ไง max hyper พร้อมบอกเลยว่าสุดจริงกระดิ่งแมววันแรกเข้ามาปุ๊บ max ปั๊บเลย ใส่แทนตัวอะไรดี เฮ้ยผมลืมปั้นอันนี้ max นะ ใส่แทนตัวอะไรดี ดาวินชีก็แล้วกันนะ เฮ้ยแต่ดาวินชีเอามามันก็ดีนะ เดี๋ยวผมขอดูก่อน อินุยาชาก็อยากเล่นนะ <laughs> อินุยาชาก็อยากเล่นนะ เอาตัวนี้ออกก่อนก็ได้อะ เอาตัวนี้ออกก่อนก็ได้นะ เดี๋ยวเอาเอลซ่าไปแทนก่อนนะ เพราะว่ามันยังไม่อันนี้ไง มันยังไม่เป็น hyper นะ ผมลืมปั้นนะครับผม ดูดิยางหายไปไหนเนี่ย เอ้ยไม่ใช่ดีดาวิชีหายไปไหนนี่ดาวิชี โอเค มา ออกไปหน้าหลักกันเลย นี่ มาเรามาใส่เกียร์ให้ดีกว่านะครับผม โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ใส่เกียร์ให้เอลซ่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเกียร์ผมก็อาจจะง่องง่อยหน่อยนะ เพราะว่ามันไม่มีเกียร์ดีๆแล้ว ผมได้สูงสุดก็แค่นี้แหละ ต้าน skill กับหลบ skill ก็ทำได้สูงสุดแค่นี้นะครับผมอ่ะให้ดูความสามารถนั้นก่อนนะ ความสามารถแรกนะครับผม reset เวลาเราทักษะของ Ranger พรรคพวกนะครับผมนั่นก็คือ re skill นั่นเอง แล้วก็เพิ่มอัตราความแม่นยำของทักษะนะครับ 30% เนาะ7วิ แล้วก็เพิ่มพื้นที่การใช้ทักษะของพรรคพวกเนี่ยก็คือใช้ skill การใช้ skill ของพรรคพวกเนี่ยจะกว้างขึ้น 20% 7 วินะครับผม โอเค ก็ประมาณนั้นเลยนะ ส่วน skill ที่2เนี่ยก็จะเป็นยกเลิกทักษะอมตะของศัตรูนะครับผมลดการต้านทักษะของศัตรูในพื้นที่นะครับผม 50% 7 วิเนาะแล้วก็สร้างความเสียหาย 36 เท่านะครับผมของพลังโจมตีในพื้นที่ก็ถือว่าแรงมากนะครับผมแล้วก็ความสามารถ hyper ของเอลซ่าเนี่ยก็จะเป็นโจมตีไหวพริบนะก็คือ มีโอกาสทำให้การต้านทักษะของศัตรูชนิดไหวพริบนะครับไม่มีผลเมื่อโจมตีเนาะก็คือตีถ้าโจมตีโดน skill หรือว่าการโจมตีเนี่ยโดนศัตรูประเภทไหวพริบนะครับผมพวกเจสสิก้าไทกะเจมมืดโทนี่ตู้สล็อตพวกนี้นะครับผมก็จะตีเขาเรียกว่าไงอะตีเข้าโดยตรงนะครับผมแบบ การต้านทักษะเนี่ยไร้ผลประมาณนั้นก็คือการต้านทักษะไม่มีผลนั่นเองมีโอกาสแต่ไม่รู้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะมีโอกาสที่จะเจาะต้านทักษะของศัตรูนะครับผมก็คือตีเข้าเนื้อโดยตรงเลยตีเข้าเลือดตรงๆแบบนั้นนะประมาณนั้นนะครับผมก็ถือว่าดีนะก็คือเจาะไหวพริบนั่นเอง โอเคทุกคนก่อนที่เราจะไปลง PVP เนี่ยเราก็เอาไปลง stage หลักกันก่อนนะครับผมเพื่อให้แบบดูความสามารถ skill นะ อ่ะ ก็เอาด่านที่ 396 ก็แล้วกันนะครับผมเป็นด่านบอสเนาะเอลซ่าอยู่ทีม1ไปลุยกันเลย อ่ะปล่อยตัวมานะครับผม buff หน้าป้อมนะครับผม skill แรกนะครับผมเป็นรีทักษะนะแล้วก็ เพิ่มการต้านทักษะนะครับผมแล้วก็เพิ่มระยะ skill เนาะความกว้างของ skill นะครับอุ้ยก็แรงอยู่นะอุ้ยตีบอสเข้าแรงอยู่นะครับผม ซึ่งเกียร์ผมก็ค่อนข้างไม่ดีนักนะครับผม อ่ะ อุ้ยลึกนะลึกนะ ลึกอยู่นะครับผม แล้วก็มี buff รี skill นะคือรี skill รัวๆเลย ปังอุ้ยลึกลึกโอเคผมว่าลึกประมาณ500 เมตรไม่ถึงมั้ง <laughs> แต่ลึกรู้ว่าลึกอยู่นะครับผมสามารถโดนแนวหลังได้อยู่นะครับ ปังนี่อุ้ยเท่จัดเลยทุกคน โอ้โหรี skill รัวๆดูดิ อุ้ย buff รี skill ติดดีมากนะครับผมทุกคนสังเกตดูนะเห็นไหม buff รี skill ติดดีมาก คือแบบอาริติกิยังอายอ่ะคือแบบโอ้โห buff โอ้โหรี skill ติดดีกว่าอาริติกิอีกอ่ะใครไม่มีผมว่าสุ่มหาเลยนะใครไม่มีตัวรี skill เนี่ยแนะนำให้สุ่มหาเลย โอ้โห โอ้โห ดูดิรี skill อย่างบ่อยอ่ะ เกิน โอ้โห โอ้โหดูดิมีแต่ buff รี skill เฮ้ย เฮ้ยเอาไปใช้ buff รี skill ในทีมได้เลยนะทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันก็เกินนะรี skill จนไม่ตีอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย รี skill รัวๆเลย ดีดีผมว่าตัวนี้น่าจะต้องใส่เกียร์เขาเรียกว่าไงใส่เกียร์แบบ เกียร์ถึก เกียร์ของสายเขาเรียกว่าไงสาย buff นะครับผมเกียร์ถึกไปเลยนะก็ใส่ถึกๆให้มันไปเลยเอาแบบยืนรี skill รัวๆไปเลยแบบนั้นอะ damage ไม่ต้องพึ่งนะพึ่งแต่ skill แบบรี skill อย่างเดียวเลยนะ reset skill แบบเนี้ย ดีทุกคนดีดีใครบอกใครบอกเฉยเลยใครไม่มีแนะนำให้สุ่มหานะครับผม เป็นตัวรีไอ buff รี skill ที่ดีมากดีมากๆเลยรี skill ติดโคตรดี ทุกคนก็คงเห็นนะคือติดดีมากมาเราลองใน stage หลักเป็นที่เรียบร้อยนะเราก็ไปลองใน PVP กันดูดีกว่าว่าความสามารถรี skill เนี่ยจะติดดีแบบนี้หรือเปล่าไปดูกันเลย ลุยกันเลยนะครับผมตาแรกนะมีตัวบินนะครับผมก็มีตัวบินเหมือนกันดังนั้นเราก็ไม่ต้องกลัวนะครับผม ลุย เอลซ่าผมอาจจะดูแบบง่อยๆหน่อยนะเพราะว่ามัน <laughs> เกียร์ไม่ดีนะครับผม เกียร์ไม่ค่อยดีนะ โอ้โหอุ้ยมี buff หน้าป้อมนะครับผมเมื่อกี้นะโอ้โห buff อีกแล้ว อุ้ย skill นี้น่าจะเป็นแบบ รีทักษะนะหรือว่า เขาเรียกว่าไงอะรี skill นั่นเอง นี่ไงอุ้ย buff ดีมากทุกคน เฮ้ย buff ติดอย่างบ่อยเลย อุ้ย buff ดีมาก เห็นไหมอุ้ยมี buff หน้าป้อม โอ้โห เจ๋งเลย อุ้ยเจ๋งว่ะ แล้วก็เท่ด้วยนะทุกคน อุ้ยดี สุดยอดว่ะ ดูดิ buff อีกแล้วอ่ะ บอกเลยว่ารี skill รัวๆอ่ะ อุ้ยนี่ด้วย โอ้โห ผมสังเกตแต่เอลซ่านะ ไม่ได้ดูป้อมเขาเลย เออ ดีนะครับผม ดีเลย สุ่ม โคลาโบนี้ควรสุ่ม ใครที่ไม่มีตัวรี skill ในทีมเนี่ย สุ่มไปเลย แนะนำสุ่มไปเลย คุ้มค่าแน่นอนนะ buff รี skill อย่างบ่อยอะ่ะ คือแบบ buff รี skill เรื่อยๆเลยอะ่ะ คือสุดจริงนะ ดูนะดูนะ เห็นไหม buff หน้าป้อม เนี่ย เนี่ย buff อีกแล้ว เห็นปะ นี่ skill โจมตีนะครับผม บินขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็ปล่อยดาบออกไปนะ เนี่ย buff อีกแล้ว เห็นปะเมื่อกี้เป็น skill โจมตีเนาะ อุ้ย buff ติดดีมากทุกคนบอกเลยว่า buff ดีมาก เออ ควรสุ่มหา ควรสุ่มหา buff ดีโคตรๆเลย เนี่ย buff อีกแล้ว ดูดิ โอ้ดูดิ อินุยาชาผมใช้ skill รัวๆอ่ะ เฮ้ย ผมว่า ID หลักผมต้องมีแล้วจังหวะนี้นะ ID หลักผมต้องมี เออ พูดเลย เดี๋ยวผมจะไปสุ่มใน ID หลักอีกรอบหนึ่งนะ มันต้องมีอ่ะ ของมันต้องมีเลยแบบนี้อ่ะแต่น่าจะแพ้นะครับผม เพราะว่าผมมัวดูแต่เอลซ่านะ ไม่ได้ดูทีมตัวเองเลยนะ ลืมปล่อยตัวบ้างนะ <laughs> ลืมปล่อยตัวบ้างนะอ่ะตอนนี้น่าจะแพ้นะครับผมอ่ะยอมแพ้ไปเลยนะครับ ก็ดีนะ ดีเลย ผมไม่ได้โอยนะครับผมให้ภาพมันบรรยายก็แล้วกัน ก็โอยนั่นแหละ เออ พูดตรงๆก็โอยนั่นแหละ แต่มันก็โหดจริงนะ เออ สมกับที่โอยก็แล้วกัน สุ่มมาแล้วบอกเลยว่าคุ้มค่ากับสิ่งที่ผมโอยก็แล้วกัน เนี่ย buff อีกแล้ว ก็คือ buff หน้าป้อมนะ ดีมาก เนี่ย ติดรัวๆเลยทุกคน เออ ถ้าใครเล่นเป็น Ranger ภาคพื้นเนี่ย บอกเลยว่า skill รัวๆนะ อ่ะ กดอมตะ save ตัวด้านล่าง โอเค ดันไป ดันไป อุ้ยถ้า ID หลักผมมาเนี่ย ผมเอาไปแทนอาริติกิเลยนะ บอกเลยว่าสุดจริงนะ buff แบบรี skill buff ติดดีกว่าอาริติกิอีกอะแถมปล่อยตัวไวอีกนะครับผม แถมยังมี damage อีกอะก็คือคุ้มค่า คือมีตัวนี้ไม่ต้องมีอาริติกิก็ได้อะ เออ สุดจริง ระยะยืนก็ค่อนข้างไกลนะครับผม ยืนใกล้ๆกับดาวินชีเลยนะ เออ ถือว่าดีใช้ได้ ไปสุ่มหาเลย เออ บอกเลยไปสุ่มหาเลย ไม่ควรพลาดตัวนี้ อ่ะ ทีมต่อไปกันเลยครับผม ทีมนี้ไม่มีตัวบินนะ แต่เขามีตัวกันบินไง วิธีผมรู้สึกว่าโหดขึ้นทันตาเห็นเลยนะ ดูดิ เฮ้ย skill รัวๆโอ้โห ทีมผม skill รัวๆโอ้โห สุดจริง สุดจริงกระดิ่งแมว ดูดิ <laughs> เฮ้ย รู้สึกว่าทีมผมโหดขึ้นแบบทันตาเห็นเลย มีตัวนี้เข้ามาเนี่ย ดูดิ skill รัวๆเลยอะเจสสิก้าเป่ารัวๆ ดูดิ ทุกคนสังเกตฝั่งตรงข้ามเห็นไหมเห็นไหม เจสสิก้าเป่าอย่างรัว เฮ้ย เอาเรื่องจัด นี่ไง ถ้า ID 2ผมได้นะ บอกเลยว่าก้าวเข้าสู่ยุครุ่งเรืองแน่นอน เออ ตามที่ผมพูดไปนะ เพราะว่าตอนนี้ ID 2เนี่ยอยู่กำลังจมอยู่กับยุคมืดอยู่นะ คือเจอทีมไหนก็แพ้นะครับผม ถ้าได้ตัวนี้มาบอกเลย สุดจริง นัสึด้วย เออ ได้นัสึมาก็โอเค ผมว่าน่าจะโอเคนะ ผมไม่เคยได้นัสึ ผมไม่เคยใช้นัสึ แต่ลองจากการใช้เอลซ่าเนี่ยบอกเลยว่าสุดจริงนะครับผม buff รี skill แม่น เขาเรียกว่าไง ติดดีมาก คือแบบรี skill บ่อยมากอะแล้วก็ buff หน้าป้อมด้วย ก็คือไม่มีอะไรต้องเสียแล้วอะจังหวะเนี้ยคือสุดแล้วอะใครมีนี่รีบสุ่มเลย ไม่สุ่มถือว่าพลาดนะ โอ้โห ประทับใจว่ะ เออ โอเคอะทีมนี้ผมขอตีเป็นทีมสุดท้ายนะครับผม เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปเนาะ เฮ้ย อีกทีมดีกว่า เป็นของแถม ไหนๆก็ไหนๆละ อ้าวทุกคน ลืมไปขนนกหมดแล้ว เออ งั้นก็ตีไม่ได้แล้วสิ โอเค งั้นก็จบเพียงเท่านี้ดีกว่านะครับผมสำหรับการรีวิวเอลซ่า Max นะครับผม ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามมาช่อง YouTube เต้ NTP Channel ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.